สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็พบกับผมครับช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษนะครับ นี้เราก็พามา ดูการเช็คสภาพครับของเจ้า เอ็น สิบสอง Super ของเรา ก็ที่ทำไปก็มีเปลี่ยนบูชชุดบูชปุ้งกีครับ บูชปลายอาร์ม นี่ตอนนี้กำลังเอาบูชปีกปุ้งกีออกครับ เช็คไว้ เตรียมลุยงานหน้าฝนครับ หรือถ้าเกิดไม่มีงานเราก็จอดครับ หรือถ้าเกิดใครสนใจก็ค่อยเข้ามาดูครับ ผมเช็คไปก็นี่ครับ ชุดบูทนี้เราก็ทำใหม่ครับ เห็นไหม ทำใหม่เนี่ย แต่ตัวมีหูตัวนี้ครับยังไม่ได้ทำ นี่ เพราะว่ามันมันไม่มีบูทมันต้องกึง ต้องพอกแล้วกึงใหม่ ซึ่งผมไม่มีเครื่องมือ ผมก็เปลี่ยนบูทเนี่ยครับ เปลี่ยนบูทแล้วก็มีดามหลังปุ้งกีใหม่ครับ แล้วก็เป็นทำซิลกระบอกครับ เปลี่ยนซีลกระบอก จากอาริยะเลยครับ ผมอะไรพวกนี้ผมใช้ของศูนย์หมดเลย แล้วก็มีเปลี่ยนสายไร้กลับครับ ชุดมอเตอร์สวิงนี่นี่เห็นน้ำมันมันรั่วลงไปอัดสายข้างนอกมาไม่อยู่ครับ ผมก็เลย ซื้อสายของศูนย์มาเลย แต่แพ้แพ้ไม่เยิ้มนะครับ เป็นคราบน้ำมันที่ อ่า ที่ผมเปลี่ยนสาย ดูปั๊มเช็คเต็มร้อยครับ ปั๊มก็มีเปลี่ยนสายนี่ครับ ก็สายจากศูนย์เหมือนกัน แล้วก็เปลี่ยนชุดเกียร์ อ่ากองไพลอตตัวนี้กองไพลอตเดิมมา รู้สึกมันไม่โอเค ก็เลยเปลี่ยนทิ้งเลย นี่ก็ซื้อของศูนย์มาเหมือนกันครับ แล้วก็น่าจะเปลี่ยนสายตัวนี้อีก ไฮดรอลิกก็สายปิ้งครับ เปลี่ยนเรียบร้อย เช็คเรียบร้อย เช็คเต็มที่ แล้วก็มีเปลี่ยน roller อีกสี่ลูก ลูก ลูกนู้น ลูกแรกนี่ฝั่งนี้หนึ่งลูก เช็คให้พร้อมใช้งานครับ เวลาใช้งานเราจะได้ไม่มีปัญหา ฝั่งนี้อีกสามลูกครับ แล้วก็ของเดิมเราเปลี่ยนไปแล้วสองลูก ก็เท่ากับฝั่งนี้น่าจะเหลือเปลี่ยน เหลือ roller ของเดิมอยู่สองลูกครับ แคเรียก็เช็คเรียบร้อย โอเค ถือว่า จัดเต็มครับ เหลือล้างครับ ทำเดี๋ยวตีบูทเสร็จปกปุ้งกีก็ล้าง ภายในภายในก็เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดอีกรอบนึง เพราะว่าช่วงซ่อมแล้วก็ ขึ้นลงขึ้นลงครับเนี่ยหมื่นสองพันชั่วโมงครับ ภายในก็ยังสวย ครบ ไม่มีแตก พร้อมชุดแต่ง บาร์พักเท้าเลด นาซาเต็ม พร้อมใช้ครับอันนี้ ผมเซ็ตพร้อมใช้เลย ถ้าเกิดหน้าฝนนี่เราไม่ได้ดูงานก็จอดครับ เช็คแล้วจอด เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดมีเวลาผมจะรีบเช็คไว้ ซีลกระบอกตัวนี้ผมก็เปลี่ยนแล้วครับ อ่ะ นี่ตัวนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกัน ตัวของศูนย์ แต่กระบอกอาร์มเขาน่าจะเปลี่ยนมาแล้วครับ เห็นซีลกันฝุ่นยังใหม่ๆอยู่ ดามหลังก็ ตัวนี้ผมใช้เหล็กเป็นเหล็กสิบห้ามิลเลยนะครับ สิบห้ามิลหมดเลย เหล็กแพงครับ โดนค่าเหล็กไปเกือบ เจ็ดพัน เฉพาะดามหลังนะครับ สั่งเขาตัดเหล็กแผ่นให้ครับ โลละเจ็ดสิบห้าบาท หูอื้อเลย ครับ ที่สุดอะเหล็กเหล็กสุดๆเลย ก็สีนี่ก็เดี๋ยว อาจจะมีเปลี่ยนติ๊กเกอร์อีกครับ ส่วนสีนี่ก็ ยังตัดสินใจอยู่ครับ ใจผมก็ชอบเดิมๆนะ แต่ว่าแต่ว่าตูดนี่ คิดว่าน่าจะต้องทำอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะต้องทำ ส่วนระบบช่วงล่างแล้วก็เซตผ่านหมดแล้วครับ บูชสลักโบกี้ก็เช็คมาแล้ว บูชโคนก็เปลี่ยนมานะครับ ก็ตามที่รีวิวให้ดู บูชโคนก็แน่นแล้ว บูชกระบอกยกผมก็เปลี่ยนแล้ว รายการที่ซ่อมนี่ก็หมดเยอะไปพอสมควรครับที่เช็คออกไป นี่ครับ ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนแล้ว นี่บูชสลักกระบอกยกแน่น นี่บูชสลักโคนก็แน่นครับ เปลี่ยนแล้ว จัดไปแบบนิ่มๆ เดี๋ยวเก็บไล่แผ่นเช็คแผ่นเชื่อมข้างบนครับ ตัวกระบอกอาร์ม เก็บมันขยับอยู่หน่อยๆ เช็คครับ มีเวลาว่างเราก็เช็คครับ ใบทงใบแท็กก็ยังสวยครับ หนาเปี้ย คันนี้เอกสารเล่มครบนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณ หนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านสองแสนบาท สติกเกอร์เฟรมเดิมยังอยู่ โซ่ก็ ถือว่ายังโอเคครับ ยังสวยอยู่ ล้อนำผมก็เปลี่ยนใหม่สองข้างแล้วนะครับ เพราะว่ารอบนั้นเปลี่ยนไปข้างหนึ่งแล้วก็ได้จอดอีกรอบนึงก็ถอด เปลี่ยนอีกเหมือนกันครับ คือถ้าเกิดมีเวลาผมจะ ทำจะเช็คไว้ตลอดเลย จะพยายามไม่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 ไปทำรถหน้างานครับ รถเราเก่าเราก็ต้องเช็คให้ถึงซ่อมให้ถึงแล้วก็ ใช้งานยาวๆได้เหมือนกันครับ นี่ ข้างล่างแผ่นใต้ก็ยังสวยครับ เดี๋ยวล้างออกเอี่ยมๆครับ โรลเลอร์นี่ก็ขึ้นครับแต่ก่อนผมซื้ออยู่ประมาณพันเจ็ดพันแปดตอนนี้ก็ขึ้นไปสองพันหนึ่งแล้ว อีกหน่อยก็น่าจะแตะอยู่ประมาณสองพันห้า อ่าล้อนำแต่ก่อนผมเคยซื้ออยู่หกพันกว่าบาทตอนนี้ก็น่าจะประมาณ เจ็ดพันได้แล้วมั้ง ถ้าตอนนี้นะ อะไรที่เป็นเหล็กของแมคโครขึ้นหมดแล้วครับสลักก็ขึ้นต้นละสองสามร้อยอ่ะ แพงครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำก็ไม่ได้ครับไม่เช็คไม่ได้ ถ้าเกิดอย่างบูธผมไม่ทำก็อีกหน่อยมันก็กินหูพุงจีกินหูนี่ไปหมดแล้วครับ คือเอามาตอนแรกผมเปลี่ยนแค่สลักครับ คือมันไม่มีเวลาทำอ่ะ คือช่วงงานงานงานมันบีบครับ มันงานไม่เชิงว่าเยอะนะครับแต่ว่า มัน คิวงานมันมันไล่กันเลยครับ งานมันมาพร้อมๆกัน นี่พอตอนนี้มีเวลาก็ ไล่เช็คไล่ทำก็ฟิล์มเฟิร์มก็แปะใหม่แล้วครับ ฟิล์มแปะใหม่แล้วก็เดิมมันเป็นอะคริลิกมาผมก็ ซื้อกระจกมาใส่ครับนี่ ของเดิมเป็นอะคริลิก นี่ เห็นไหม ไม่ชอบครับ แล้วก็ซื้ออะคริลิกมาใส่มันไม่เข้ารูปก็ยาซิลิโคนน้ำก็เข้าครับ เวลาปิดมันก็กระพือ ปิดเวลาปิดประตูลมมันดันออก แล้วก็เปลี่ยนครับกระจกผมก็ซื้อของศูนย์นะ มีบินได้มีบินครับเช็คบินได้ ดูบิน ใหม่ๆครับเพิ่งเปลี่ยน ส่วนใหญ่ผมเช็ครถก็มีแต่เต็มระบบครับขายไม่ได้แล้วก็ใช้ ซีเรียส ปีหน้าก็น่าจะได้เช็คชุดบูทชุดนี้ครับ ถ้าเกิดยังอยู่นะ ก็น่าจะได้เริ่มถ่ายออกเรื่อยๆ นี่ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ นะครับ ราคาก็มาคุยกันครับ ก็อะไรก็ รายการซ่อมก็ผมก็แจ้งให้ดูแล้วครับ ที่ผมทำทำไว้ ก็คือเอาไปมันแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เพราะเวลาผมใช้งานผม แบบเป็นคน รถผมใช้งานหนักครับ แบบหนักแบบว่าทำงานแบบไม่ค่อยไม่ได้มีเวลาพัก มันไม่ใช่หนักแบบไปขุดหินขุดอะไรอย่างนั้นนะ คือ รถผมทำงานอัดวันหนึ่งสิบชั่วโมง สิบสอง สิบสามชั่วโมงอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดรถเราจอดเราก็เช็คเช็คเช็คไว้ครับ ขอแค่มีเวลาเราก็ทำไปเรื่อย อ่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไหนก็ฝากด้วยครับสำหรับท่านใดที่สนใจครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ